สวัสดีครับจากร้านทีพีซาวด์โคราชนะครับ วันนี้เราอยู่ในรถนะครับ City Hatchback นะครับปี 2022 นะครับตอนนี้ลูกค้ามาทำการติดตั้งจอกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกใช้จอของ kanzen อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น CPU นะครับ 8 core นะครับ 2 ตัวนะครับ เลือกใช้แรม 3 ROM 32 นะครับ ให้ภาพสวยคมชัดครับผม นี่เลยนะครับกับ นี่ครับผม หน้าจอ 1280 คูณ 720 ครับ นี่ก็จะให้ ภาพคมชัดทุกมุมมองแบบนี้เลยนะครับผม ติดตั้งพร้อมกับนะครับ Plug and Play ตรงรุ่นนะครับ พร้อมกล่อง CAN bus นะครับ ระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงครับปุ่มรับสายวางสายนะครับนี่ครับ cruise control ต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกติครับผม แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับจอเดิมลูกค้าเป็นกล้องหลังจากโรงงานนะครับ มีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ตัวกล้องปรับมุม องศาได้นะครับนี่ปรับมุมมองได้นะครับเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับปรับมุมองศาของกล้องต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผม นี่เลยครับผม แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เราดาวน์โหลดไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้รองรับซิมการ์ด Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็นะครับทีวีออนไลน์ Netflix ต่างๆนะครับ YouTube Premium เราลงไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับลูกค้าอยากโหลดอะไรเพิ่มเติม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ ใส่ Gmail เข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับการประมวลผลนะครับ ความลื่นไหลต่างๆของแอปพลิเคชันนะครับนี่ครับลื่นไหลครับตัวนี้นะครับผม บอกเลยนะครับ ประมวลผลไวนะครับกับ CPU 8 core นะครับตัวนี้ครับผม นี่ครับ นี่เลยครับผม นี่ครับ touch screen ลื่นไหลครับ ประมวลผลไวนะครับ แบ่งได้2หน้าจอนะครับผม นี่ครับ สามารถแบ่งได้2หน้าจอนะครับ นี่ครับอันนี้ก็แอปทีวีออนไลน์นะครับแล้วก็แบ่งได้2หน้าจอนะครับผม นี่ครับเล่นพร้อมกันไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้ครับ อันนี้ก็เล่นได้นะครับ นี่หรือไหลครับ touch screen ครับผมนี่ประมวลผลไวเลยนะครับผม นี่ครับ โอเค ครับปึ๊บ ครับ ภาพสวยคมชัดจริงๆครับผม นี่ครับ โอเคนะครับผมลูกค้าครับเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับ ด้านหน้า บันทึกหน้าบันทึกหลังของ kanzen นะครับ ตัวนี้นะครับ ภาพสวยคมชัดมากครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกดูนะครับ เหตุการณ์ย้อนหลังนะครับ ผ่านหน้าจอแอนดรอยตัวนี้ได้เลยนะครับผม ครับผม โอเค ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านทีพีซาวด์โคราชเรามีนะครับ จอให้ทดลองเล่นนะครับ หลายสเปคนะครับ ให้ลูกค้าได้ลองเล่นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ เรามีให้นะครับ ทุกงบประมาณนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ที่ร้านทีพีซาวด์โคราชครับสวัสดีครับ